เอามื้อนี้เฮามาเบิ่งยาง อันนี้มีดเดียวเด้อนี่ ทันได้หยอดกรดเด้อนี่ โปเบอร์ 7 พู้น ใกล้สิได้เคิ่งโปแล้ว ไปครูกุ้งสิพาเบิ่งใส่ปุ๋ยน้ำมาต่อเนื่อง พู้นน่ะยาง ได้หลายแฮง อันนี้ถ้วยนี่โปเบอร์ 7 เนาะ มันก็สิอยู่ประมาณโลกว่า นี่โปหนึ่ง เคิ่งโปแล้ว พู้นน่ะ โอ้ หลายคัก มันย่อยปอกๆ อยู่ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ยางบ่ไหล ยางไหลน้อย ก็มาใส่ปุ๋ยน้ำตัวนี้เนาะ มันสิได้น้ำยางหลาย อันนี้มีดเดียวโปเบอร์ 7 ก็สิได้ประมาณเคิ่งโล ทันได้หยอดกรดช่วงเช้าๆ เห็นบ่ เฮาใส่ เฮาก็เพื่อเป็นฮอร์โมนน้ำยามหน้าแล้งเนาะ นี่ค่ะ โอเค ครูกุ้งก็พาย่างเบิ่งแล้วเนาะว่าเฮาใส่ปุ๋ยน้ำแบบต่อเนื่อง ยางเฮาสิออกประมาณนี้เนาะ แล้ววันนี้ถ้าเฮาบ่อยากฉีดพ่น เฮาก็ทาเอา ยางเฮามันก็สิบ่โทรม มันก็สิมีใบแบบนี้ บ่โลนง่าย แล้วก็เพิ่มน้ำยางให้เฮาได้ แต่ว่าถ้าเฮาบ่เติมยามหน้าแล้ง มันก็สิบ่ค่อยมีน้ำยางให้เฮา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ คนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของยางหยุดไหลเร็ว แล้วก็ยางไหลน้อย ก็เอาตัวนี้ไปซอยแก้ปัญหาได้ เพราะว่ามันเป็นปุ๋ย เป็นฮอร์โมน เติมยามหน้าแล้ง บ่ต้องย้านยางเฮามันตาย เพราะว่าปุ๋ยตัวนี้มันเป็นปุ๋ยเติมยามหน้าแล้ง ถ้าผู้ใดอยากได้น้ำยางเพิ่ม แต่ถ้าเฮาบ่ได้เติมอิหยังเลย ยางของเฮามันก็สิบ่ค่อยไหล แล้วฆ่าเชื้อรา เชื้อรามันมีบ่ มันก็มีอยู่แล้ว สวนยางแต่ละสวนเนาะ ช่วงนี้ยามหนาวต้องบอกเลยว่ามันจะมีราดำปนมา หรือว่าราชมพูที่มันเป็นก้อน หรือว่าราดำที่มันไหลออกมาจากหน้ายาง เฮาเอาตัวนี้ไปใส่ แล้วยางเฮาก็สิได้สมบูรณ์ เฮาก็บ่ต้องปิดหน้ายาง ถามว่าใบมันโลนบ่ โลน แต่ว่ามันสิโลนช้า มันสิโลนช้าหน่อยหนึ่ง แต่มันก็โลนอยู่ แต่มันบ่โลนหมด มันสิป่ง โลนไปเคิ่งหนึ่งแล้วซุมหนึ่งก็สิป่งออกมาอีก มันสิทดแทนกันไปเลย ถ้าใส่ปุ๋ยน้ำตัวนี้ แต่ถ้าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยน้ำตัวนี้ มันก็สิโลนหมดเลย เฮาก็อาจสิได้พักหน้ายางไว้ เพราะว่าเฮาก็ย้านยางเฮามันโทรม แต่ถ้ามันผลัดใบ แล้วเฮาเติมธาตุอาหารให้มัน มันสิมีใบซ้อนขึ้นมาอีกทันทีเลย มันก็สิเฮ็ดให้ยางของเฮาได้กรีดไว เพราะว่าใบมันเป็นสังเคราะห์อาหาร มันเป็น ห้องครัวของต้นยาง ถ้าเกิดใบยางเฮาสมบูรณ์ ใบยางมันหนา แล้วใบยางมันสมบูรณ์ มันบ่มีราจุดๆ คือราแป้งกิน มันก็สิเฮ็ดให้เฮามีน้ำยางหมดซุคน เพราะฉะนั้นสวนครูกุ้งบ่เคยปิดหน้ายาง สวนนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ครูกุ้งบ่เคยปิดหน้ายาง แล้วก็ใส่ปุ๋ยน้ำมาแบบต่อเนื่อง ปีหนึ่งหมดแค่ชุดเดียวเนาะค่ะ คือเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไป ครูกุ้งบ่เคยปิดหน้ายางจ้า